สวัสดีครับทุกคน หนังที่จะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Red Eye เหมยซุนถามยายว่าเมื่อไหร่พ่อของเธอจะมา เพราะวันเนี้ยมันเป็นวันเกิดของเธอ เธอเฝ้ารอการกลับมาของพ่อแม่จากการไปทำงาน เธอหันไปหายายอีกครั้งแล้วพบว่ายายตายแล้ว ร่างไร้วิญญาณของยายทับบนรถไฟของเล่น มันเป็นรถไฟจำลองขบวนเดียวกับที่พ่อของเธอนั่ง ในรถไฟขบวนนั้นก็มีผู้เสียชีวิต 250 คน ผู้คนจำนวนมากนอนอยู่ในรถไฟที่เกิดไฟไหม้ เด็กผู้ชายคนหนึ่งได้ปกป้องน้องสาวของเขาไว้ 15 ปีหลังจากโศกนาฏกรรม เด็กผู้หญิงได้ทำงานบนรถไฟขบวนใหม่ เธอตากฝนไปทำงานและเริ่มจัดอาหารเตรียมทำงานวันแรกของเธอ เมื่อรถไฟออก เหมยซุนก็นำอาหารเข็นไปตามโบกี้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งประกาศบนรถไฟว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะทำงานก่อนที่เขาจะเกษียณ เขารู้สึกใจหายแปลกๆ หลังจากขายอาหารเสร็จ เหมยซุนก็ตัดสินใจหาอะไรกินคนเดียว เธอได้รับคำเชิญจากคนขับรถไฟที่ชื่อว่าปาร์ค เขาบอกว่าวันนี้มีงานเลี้ยงเกษียณอายุ เหมยซุนคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องบังเอิญที่น่ายินดีจริงๆ เพราะมันเป็นวันเดียวกับวันเกิดของเธอ คนขับสงสัยว่าทำไมเธอต้องมาทำงานที่นี่ เธอก็ตอบเลี่ยงๆว่าเธอมีเหตุผลส่วนตัวของเธอ ปาร์คเล่าว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุที่น่ากลัวกับรถไฟกลางคืน ผู้คนที่รอดชีวิตก็ได้มาขึ้นรถไฟที่เรากำลังใช้งานอยู่ จากเรื่องเล่าเขาเชื่อว่ารถไฟนี้มีผีสิง เหมยซุนก็ได้เข้ามากินเค้กกับคนงานรถไฟคนอื่นๆ ในห้องโดยสารคนขับสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบนรางรถไฟ เขารีบเบรกมันอย่างกระทันหันทำให้ผู้โดยสารเสียการทรงตัว ชายคนหนึ่งลงจากรถไฟเพื่อไปหาเด็กผู้หญิงแต่ไม่พบใครเลย ดังนั้นรถไฟจึงเคลื่อนขบวนต่อไป ยูทูบเบอร์คนหนึ่งบอกว่าเขาขึ้นรถไฟขบวนนี้ทุกวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่ และทุกครั้งมันก็จะมีผีอยู่บนรถไฟ เขาชี้ไปยังเก้าอี้ที่จำได้ว่ามีผี เมื่อเข้าไปใกล้ก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าโซฮยี รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังอยู่บนเก้าอี้ เหมยซุนเข็นรถเข็นของเธอผ่านพวกเขาไป และเธอก็รับรู้ได้ว่ามีผีจ้องมองดูเธออยู่จากท้ายขบวน เธอเข็นรถเข็นไปเจอเด็กชายที่ชื่อว่ากวางจุน เด็กชายบอกว่าแม่รอเขาอยู่ที่สถานีสุดท้าย เด็กชายคนนี้ให้เหมยซุนดูภาพวาดรถไฟผีที่เหมือนของจริงมาก เหมยซุนเห็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ตรงทางเดิน เหมยซุนกลัวมาก กวางจุนคว้าภาพวาดของเขากลับมาและเริ่มวาดมันใหม่ด้วยดินสอสีแดง เหมยซุนพยายามห้ามไม่ให้ทำภาพเละ ขณะล้างมืออยู่ในห้องน้ำ เธอพบว่าตัวเองอยู่ในรถไฟขบวนเก่าที่กำลังถูกไฟไหม้ มันมีกำแพงสีเขียวและแมงมุมที่คลานไปทั่ว เมื่อรู้สึกตัว เหมยซุนก็เห็นพนักงานรถไฟที่ไม่รู้จักเข้ามาในห้อง หลังจากสบตากับเธอ เธอก็ออกไปที่โบกี้ เหมยซุนจึงค่อยๆเดินตามเธอออกไป อยู่ๆรถเข็นอาหารตรงหน้าห้องน้ำก็ไหลพุ่งตรงเข้ามาที่เธอ ในวินาทีสุดท้ายเหมยซุนเข้ามาในโบกี้ได้ เธอยังคงเดินตามพนักงานคนนั้นต่อไป เธอเห็นผู้โดยสารตรงหน้าเหมือนคนในภาพวาดของเด็กชายกวางจุน เธอเก็บหนังสือพิมพ์ที่ตกได้โดยบังเอิญ วันที่ในหนังสือพิมพ์เป็นวันเดียวกับที่รถไฟถูกไฟไหม้ เธอกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ผีที่ไม่เกรียมได้คลานเข้ามาหาเธอจากบนเพดาน เธอล้มลงและกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในรถไฟคันปกติ ซึ่งข้างๆเธอมีวิกผมวางอยู่ โซฮายีบอกเธอว่าวิกไม่ใช่ปัญหา ที่นี่กำลังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เธอช่วยเหมยซุนเก็บของที่หล่นจากรถเข็น พวกเธอพูดคุยกัน แต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยคนคนหนึ่ง เธอขอให้เหมยซุนไปพบเธอหลังจากเก็บของเสร็จ เหมยซุนถามโซฮายีว่าเธอเห็นผีได้จริงไหม โซฮยีบอกว่าใครๆก็เห็นผีได้อยู่ที่เธอจะเชื่อหรือเปล่า โซฮยีบอกเหมยซุนว่าไม่ต้องกลัวนะ พนักงานอาวุโสไม่พอใจพฤติกรรมของเหมยซุนที่เกิดขึ้น เนื่องจากงานกลางคืนเป็นงานหนัก ปาร์คเดินมาแล้วบอกว่าวันนี้เธอเพิ่งมาทำงานเป็นวันแรกนะเราควรให้เธอพักผ่อนซะก่อน เขาบอกเหมยซุนว่าให้เธอไปนอนในห้องได้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งลองสวมวิกที่ทำให้เหมยซุนกลัว เด็กผู้หญิงรู้สึกดีใจที่มันเหมาะกับเธอ ทันใดนั้นวิกก็เริ่มรัดคอและเอาผมมาพันใบหน้าเธอไว้ เหมยซุนตื่นขึ้นมาในห้อง เธอได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้กับแม่ว่าหนาว เธอออกตามหาและพบกับพนักงานคนหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย พนักงานคนนั้นเดินผ่านเธอไปโดยไม่สังเกตเห็น เรื่องราวทั้งหมดกลับเป็นเพียงแค่ฝันร้าย รถไฟหยุดที่ชานชาลาและผู้โดยสารก็ออกมา มีการทะเลาะกัน บนรถไฟเหมยซุนพบภาพวาดและดินสอสีของเด็กชายที่ลืมไว้ เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอสังเกตเห็นว่าภาพวาดทั้งหมดถูกทาด้วยสีแดง เธอเห็นเด็กชายที่ชื่อกวางจุนเดินอยู่บนชานชาลา เธอจึงเดินตามเขาไป เด็กคนนั้นได้หายตัวไปในหมอกควันสีขาว แต่เธอต้องทำงานต่อ เธอจึงกลับไปที่รถไฟ ขณะที่รถไฟกำลังแล่น เธอสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งตามรถไฟมา ปาร์คที่เป็นพนักงานขับรถไฟได้เข้ามาหาเธอ เธอจึงเล่าเรื่องที่เธอเห็นสิ่งแปลกๆให้ฟัง เธอบอกว่าพ่อของเธอเป็นคนขับรถไฟในขบวนที่เกิดอุบัติเหตุ ตลอดชีวิตของเธอ เธอรู้สึกละอายใจที่พ่อของเธอเป็นคนขับรถไฟที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เธอจึงมาทำงานบนรถไฟเพื่อชดใช้และพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ หญิงสาวที่ถูกแฟนทิ้งระหว่างทางได้มาร้องไห้ในห้องน้ำ แฟนของเธอพยายามโทรหา แต่เธอปฏิเสธที่จะรับสาย เธอหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ ทันใดนั้นไฟในรถไฟก็ดับลง ประตูได้เปิดและปิดลง และผีก็เข้าโจมตีเธอ เหมยซุนและปาร์คพบศพหญิงสาวที่ถูกหักคอในห้องน้ำ ปาร์คติดต่อฝ่ายบริหารและหัวหน้าให้ตำรวจขึ้นมาที่สถานีถัดไป หัวหน้าบอกว่าห้ามใครลงจากรถไฟและผู้โดยสารต้องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เหมยซุนยังคงนึกภาพที่มีผู้ชายวิ่งตามรถไฟ เธอไม่สามารถหยุดความคิดนี้ได้ เธอแอบเข้าไปในห้องน้ำที่มีศพนอนตายอยู่ เหมยซุนพยายามค้นหาโทรศัพท์ เธออ่านข้อความในโทรศัพท์และดวงตาของหญิงสาวที่ตายแล้วก็เริ่มกรอกไปมา ศพเกือบจะจับเธอได้แล้ว แต่อยู่ๆเพื่อนของโซฮยีก็เดินเข้ามา เขาถือกล้องถ่ายรูปมาด้วย เหมยซุนบอกให้เขาไม่ควรถ่ายรูปศพ โซฮยีจึงพาเพื่อนเธอออกไป เมื่อกลับมาที่ตู้โดยสาร เธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในรถไฟที่เต็มไปด้วยวิญญาณ เมื่อผ่านไปอีกตู้ เธอก็เจอกับหัวหน้าในอดีต เธอถามว่าพ่อของเธออยู่ที่นี่ไหม เธอบอกว่าจะรีบพาเหมยซุนไปพบพ่อในเร็วๆนี้ พนักงานบอกว่าทุกคนในขบวนนี้จะต้องตาย พนักงานมอบสมุดบันทึกที่เปื้อนเลือดให้เธอ และทุกอย่างก็เข้าสู่เหตุการณ์ปกติ พนักงานอาวุโสไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหมยซุน เธอกรีดร้องและเป็นลมจนหมดสติ ในขณะหมดสติ เธอเห็นความทรงจำของพนักงานคนหนึ่งที่ชื่อว่าจินซู เธอทำกระปุกยาแปลกๆหล่นใส่รถไฟ และมีชายคนหนึ่งกำลังลุกขึ้นมา เมื่อเหมยซุนฟื้น เธอถามปาร์คว่ารู้จักพนักงานชื่อจินซูไหม ปาร์คบอกว่าเขาอยู่บนรถไฟในตอนนั้นและเห็นจินซูเสียชีวิต เหมยซุนอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงไปถามโซฮยี โซฮยีบอกว่ามีบางอย่างที่น่ากลัวอยู่บนรถไฟเที่ยวสุดท้าย เมื่อไปที่ห้องน้ำก็พบว่าศพไม่อยู่แล้ว แรงดันวิญญาณทำให้โซฮยีอ่อนแอลงอย่างมาก เหมยซุนจึงพาเธอไปนั่งที่เก้าอี้ เมื่อเธอหันมา เธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำท่าสูบบุหรี่ เธอชื่อว่าฮีจู เธอยืนข้างหน้าต่างกับพี่ชายของเธอ ทั้งคู่กำลังสูบบุหรี่ เธอมีแผลไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่แขน เธอบอกว่ามันเป็นร่องรอยจากอุบัติเหตุ ซึ่งเธอสามารถรอดชีวิตมาได้ พี่ชายบอกว่าชีวิตนั้นผ่านไปไวเหมือนกับการนั่งรถไฟ ผู้คนขึ้นที่ตู้แรกและเดินไปยังตู้สุดท้าย เหมยซุนได้มาที่นั่งของโซฮยีแต่ไม่พบกับเธอ แต่มีหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมบนรถไฟที่ออกเร็วกว่ากำหนด 10 นาที เมื่อคุยกับปาร์ค ปาร์คก็บอกว่าเขาจำได้ที่ชานชาลาสุดท้ายเขาออกช้าไป 10 นาที เหมยซุนคิดว่ารถไฟที่เธอนั่งอยู่กับรถไฟผีอาจจะชนกัน อยู่ๆปาร์คก็บอกว่าเขาพบกับพนักงานคนเดียวกัน ปาร์คเล่าว่าในคืนที่เกิดโศกนาฏกรรม พวกเขาทะเลาะกัน ผู้ชายโทษตัวเองที่ไม่ขอโทษผู้หญิง กลับมาที่ทางเดิน เหมยซุนพบว่าโซฮีได้รับบาดเจ็บอยู่ เธอมีสร้อยข้อมือเปื้อนเลือดอยู่ในมือ เหมยซุนจำได้ว่าสร้อยนี้เป็นของหญิงสาวที่สูบบุหรี่ โซฮีตื่นขึ้นมาและบอกว่าเธอถูกผีทำร้าย เธอขอให้เหมยซุนส่งดวงวิญญาณที่ไม่ได้ฝังทั้งหมดบนรถไฟ ให้พวกเขาไปสู่สุคติ เหมยซุนถามว่าเธอต้องทำยังไง แต่โซฮยีก็ดันเสียชีวิตซะก่อน เมื่อเธอต้องการลงจากรถไฟ ฮีจูก็ปรากฏตัวตรงหน้าเธอ เหมยซุนถามว่าทำไมเธอถึงฆ่าโซฮยี พี่ชายเธอบอกว่าผู้โดยสารทั้งหมดจะต้องตาย ฮีจูใช้กรรไกรแทงเข้าไปที่ไหล่ของเหมยซุน จากนั้นเธอก็สลบไปจากอาการช็อกอย่างเจ็บปวด รถไฟได้เข้าใกล้สถานีถัดไป พนักงานอาวุโสได้เข้ามาหาปาร์ค เธอบอกว่าใกล้ถึงสถานีแล้วแต่รถไฟไม่ลดความเร็วลงเลย ปาร์คพยายามติดต่อห้องควบคุม แต่ฮีจูและพี่ชายได้ฆ่าพนักงานทั้งหมดแล้ว ยิ่งรถไฟเคลื่อนที่เร็ว โอกาสที่มันจะชนกับขบวนอื่นก็ยิ่งมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยปาร์คจึงขอให้ผู้โดยสารย้ายไปยังตู้สุดท้าย เหมยซุนตื่นขึ้นมาและพบกับพ่อของเธอ พ่อบอกว่าเขากำลังจะไปสู่สุคติและดีใจมากที่ได้พบลูกสาว เขาบอกว่าเขาจะพาผีทั้งหมดไปด้วยหลอดไฟทั่วทั้งขบวนกำลังค่อยๆดับลง เหมยซุนบอกกับปาร์คว่านี่คือลักษณะของรถไฟผี รอยกระแทกปรากฏขึ้นที่ประตูแยกระหว่างรถ น้ำมันเริ่มทะลักออกมาจากด้านล่าง ปาร์คและเหมยซุนพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในรถไฟผี จินซูที่เสียโฉมโผล่ออกมาจากคราบน้ำมัน มันพยายามจะฆ่าเหมยซุน ปาร์คบอกกับผีตัวนั้นว่าฉันรักเธอ เขาขอโทษที่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน และบอกว่าจะจดจำเธอตลอดไป ผีหยุดโจมตี เหมยซุนจึงรีบไปที่ห้องคนขับ ซึ่งฮีจูกับพี่ชายของเธอก็อยู่ที่นั่น เหมยซุนบอกให้พวกเขาอยู่รถไฟ เธอแทงเข้าไปที่แขนของฮีจู เธอแสดงรอยแผลที่เกิดจากไฟไหม้จากอุบัติเหตุทางรถไฟ เหมยซุนเข้าไปดูใกล้ๆแต่ไม่พบรอยแผลเป็น พวกเขาบอกว่าพวกเราไม่ได้อยู่ในร่างของตัวเองด้วยซ้ำพี่ชายยังบอกอีกว่าพวกเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ 15 ปีที่แล้วและพ่อแม่ของพวกเขาก็กำลังจะฆ่าตัวตายแต่พนักงานที่ชื่อว่าจินซูดันทำขวดยาพิษแตกพ่อของเขาโกรธมากที่ทำให้ความปรารถนาของตัวเองล้มเหลวเขาจึงไปที่ห้องโดยสารเพื่อควบคุมรถไฟด้วยตัวเองนั่นเป็นเหตุที่ทำให้รถไฟชนกันฮีจูตกใจเมื่อรู้เรื่องพี่ชายจับหัวเหมยซุนโขกกระจกหลายครั้งด้วยความโมโหพ่อของเธอจึงรีบมาช่วยเธอไว้เขาสับรางรถไฟเพื่อเลี่ยงการชนกับรถไฟขบวนอื่นพ่อของเธอบอกว่าเขากำลังจะจากไปพร้อมกับดวงวิญญาณดวงอื่นๆรถไฟแล่นผ่านรถไฟผีวิญญาณทั้งหลายเริ่มสลายตัวพี่ชายโอบกอดน้องสาวอีกครั้งคุณพ่อขอโทษเหมยซุนที่ไม่สามารถร่วมงานวันเกิดของเธอได้เขาเช็ดน้ำตาให้ลูกสาวและจากไปรถไฟจอดที่ข้างทางและผู้โดยสารทั้งหมดก็ออกไปข้างนอกแล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ FastStoryTH ด้วยนะครับ